Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why.
เอาล่ะ วันนี้แหละวันที่จะโลกจะได้รู้ ว่า sub เรามีกี่ sub เอา sub พี่เป้เดี๋ยวขึ้นเร็วจริงเลย ไปดูเลย ทำกดออกทำห้อง เอาละ อีเชี่ย เอา อะไรมึงเนี่ย เอาละนะ ตมตะรลมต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 มพอ ตกร่อง โอ้ยยี่สิบ sub แล้วเว้ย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  คนอื่นแม่งไปร้อย sub กันหมดแล้วกูเพิ่งยี่สิบไอชิบหายเลย เย้ยี่สิบ sub แล้วว้าว เอาละครับก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม PVP CASTER นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมได้ยี่สิบ sub เป็นที่เรียบร้อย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 เรียบร้อยนะครับผม เย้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  ตอนนี้ครับ ผมยี่สิบ sub แล้ว แล้วก็จะบอก sub มาครับห้องอะโอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับยอดวิวรวมทั้งหมดของผมก็คือห้าร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ เย้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามผมมาถึงยี่สิบ sub นะฮะ ก็ thank thanks thank you thank you นะฮะ ก็วันนี้มีอะไรจะมาบอกแค่นี้นะครับ บาย